สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อในหัวข้อต่อไปคือจะรู้ได้ยังไงว่า app โจรอยู่ในมือถือของเราหรือเปล่า ถ้าคุณมีคำถามนี้ในใจนะ สิ่งแรกที่ให้ทำเลยพี่ให้ลูดเมนูทางลัดลงมาเพื่อทำอะไร ปิดอินเทอร์เน็ตพี่ต้องปิดอินเทอร์เน็ตเลยนะถ้าพี่สงสัยเลยนะผมแนะนำอย่างแรกเลยปิดอินเทอร์เน็ตก่อนเลย แล้วค่อยว่าในเรื่องต่อไปโอเคไหมปิดอินเทอร์เน็ตก็ลูดเมนูทางลัดลงมาพี่ลูดลงมาแล้วเนี่ยนะ ปิดอินเทอร์เน็ตไอ้นี่สัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยนะเขาเรียกอินเทอร์เน็ตพี่นะอินเทอร์เน็ตจากซิมโอเคไหม หรืออีกอันหนึ่งถ้าคุณไม่ได้อินเทอร์เน็ตจากซิมคุณก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตจาก Wi-Fi ปิดให้หมดพี่อะไรเปิดไว้ปิดหมดเลยปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนทำไมถึงให้ปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แอปที่ดูดเงินจากแบงค์เนี่ยนะมันเป็นแอปที่ควบคุมโทรศัพท์คุณในระยะไกลมันต้องมาทางอินเทอร์เน็ตถ้าไม่มีเน็ตมันก็ควบคุมคุณไม่ได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสงสัย ปิดก่อนเลยพี่โอเคนะเพื่อความปลอดภัยแล้วค่อยไปเช็คในเรื่องต่อไปแล้วมันจะมีอาการยังไงให้ลองสังเกตนะเวลามีแอปพวกนี้เข้ามาเนี่ยนะ มันเป็นการควบคุมในระยะไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้พลังงานแบตเตอรี่เพื่ออะไรเพื่อดูคุณเพื่อส่งข้อมูลกลับไปให้ กับตัวแฮกเกอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ มันจะกินแบตมากขึ้น แต่ไม่เกี่ยวกับแบตเสื่อมนะพี่ <laughs> คนละเรื่องเลยนะพี่ต้องรู้ด้วยว่าแบตเครื่องพี่มันเป็นแบตใหม่หรือแบตเก่านะไม่ใช่โอ้โหเครื่องเก่าแล้วบอกแบตหมดเร็ว พี่ มันก็นะไม่แต่ถ้าแบบเอ้ยเมื่อวานยังใช้ได้เต็มที่เลยทั้งวันอยู่ดีๆอยู่มันเฮ้ยใช้ได้ไม่ถึงวันก็หมดแล้วทั้งที่แบต 5,000 อันอย่างเงี้ยน่าสงสัยนะพี่นะอันนี้น่าสงสัยน่าสงสัยอยู่ดีพูดพลาดมันหมดเร็วอย่างนี้เนี่ยนะ ต้องเช็คละพี่ต้องเช็คละเดี๋ยวเช็คยังไงค่อยว่าไปอาการที่สอง คือเครื่องมันมักจะค้างมันค้างคือเขาคุมเราอ่ะมันก็เลยบางทีเรากดด้วยเขาคุมด้วยเล่นไปเล่นมาสองคนเล่นเครื่องเดียวพร้อมกันมันก็เลยค้าง มันก็มีเพราะฉะนั้นมิจฉาชีพก็จะมีความฉลาดอยู่พอสมควรเวลาคุณเล่นมันก็มักจะไม่ค่อยเล่นหรอกมันก็จะไปเล่นตอนคุณชาร์จแบตเพราะมันค่อนข้างแน่ใจว่าถ้าชาร์จแบตแล้วคุณไม่ค่อยเล่น <laughs> มันก็จะมาเล่นเครื่องคุณ แล้วเครื่องก็มักจะค้างๆและที่สำคัญอาการต่อไปเนี่ยมันมักจะมีการฟ้องเรื่องการกดรหัสผิด ทั้งที่เราไม่ได้กดอะไรเลยเข้ามาถึงบอกกดรหัสผิด มันเป็นไปได้ยังไง แบบนี้ชัวร์นะอันนี้ค่อนข้างชัวร์นะอีกอันหนึ่งก็คือมี OTP เข้ามาขอแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นรหัสผ่าน OTP จากแบงค์ที่คุณอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปิดเลยพี่ต้องปิดเน็ตอย่างเดียวเลยนะหรือไม่ก็ปิดเครื่องเลยคิดไม่ออกปิดเครื่องถอดถาดซิมออกเลยพี่นะเข็มจิ้มซิมถอดถาดซิมออกก่อนเลย แล้วค่อยเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่แล้วทำการเช็คอีกรอบหนึ่งเราก็ลองมาเช็คอะไรบ้าง อันนี้เป็นอาการขั้นพื้นฐานที่มักจะมีหลังจากที่เราโดนนะพี่นะหลังจากนั้นเราจะต้องเช็คอะไร อย่างแรกเลยคุณควรจะรู้ทำไมต้องควรจะรู้เพราะมันเป็นเครื่องคุณไม่มีใครรู้นอกจากคุณ เครื่องคุณคุณต้องรู้ดิใช่ไหม แอปพลิเคชันทั้งหมดในเครื่องคุณน่ะคุณต้องรู้ว่ามันมีอะไรบ้างอะไรที่เป็นส่วนเกิน หาเลยพี่ วิธีหาถ้ามันเป็นหน้าจอ2ชั้นอย่างที่ผมชอบทำลูดหน้าจอขึ้นพี่เนี่ยมันก็จะมีแบบแอปทั้งหมดในเครื่องที่คุณมี ส่องดูเลยพี่อะไรที่มัน ไม่ใช่ ไม่ได้โหลดเข้าใจไหมไม่ใช่ไม่ได้โหลดไม่ได้ใช้มันปาได้ไงอันเนี้ยลบเลยพี่ถอนการติดตั้งออกไปไม่ควรจะให้มีหรืออีกช่องทางที่จะตรวจแอปก็คือเข้าไปในโทรศัพท์ของคุณนี่แหละนะเข้ามาในโทรศัพท์ อันนี้ตอนนี้อยู่ในOnePlus 2 Lite แล้วมันอัปเกรดเป็น Android 13 แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีหน้าตาพิสดารหน่อยนะพี่นะ เวลา หาก็ลูดลงไปถ้าจะหาเรื่องแอปหาลูดลงไปแล้วก็ไปหาคำว่าแอปพี่ต้องหาให้เจอนะคำว่าแอปถ้ามันไม่อยู่ตรงนี้มันก็มักจะไปอยู่ตรง การตั้งค่าเพิ่มเติมแต่ตอนนี้มันอยู่ข้างนอกไอ้ตัวนี้อยู่ข้างนอก กดเข้าไปหาเรื่องแอปเนี่ยนะในนี้มันจะมีเรื่องการจัดการแอปเห็นไหมเนี่ยเรื่องการจัดการแอปกดลงไปในการจัดการแอปเนี่ยคุณจะเห็นแอปทั้งหมดในเครื่องที่คุณมี มันจะปรากฏอยู่ตรงนี้เลยนะพี่นะคุณก็เช็คดูเลย อะไรที่มันไม่ใช่ ถอนการติดตั้งออกไปโอเคไหมอ่านแล้วหลังจากนั้นก็แนะนำว่าให้ไปดู เรื่องแบตอีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องเนื่องจากเช็คแอปว่าอะไรที่ไม่มีไม่ใช่แล้วเราไม่ได้โหลดเนี่ยเอาออกก่อนเลยนะเอาออกก่อน และ มานั่งดู ว่าในแบตเตอรี่ตรงนี้มันจะมีเรื่องแบตเตอรี่เห็นไหมเข้าไปดูในแบตเตอรี่ของคุณเข้ามาดูอะไรในแบตเตอรี่ ปกติเนี่ยอะไรที่ใช้งานเยอะๆกินพลังงาน ถ้าเขาส่องเรามันต้องทำงานมากทำงานมากมันก็จะกินแบตมากมันจะต้องปรากฏตัวให้เห็นในการใช้ปริมาณแบตเตอรี่ ถ้าไม่เจอตัว AA นะตัวแอปขั้นสูงประเภทซ่อนตัวได้เนี่ย คงไม่ถึงขนาดนั้นมั้งพี่ปริมาณการใช้ อินเทอร์เน็ตใช้แบตเตอรี่ของแอปกดเข้าไปเนี่ยในนี้มันจะมีนะอะไรใช้เยอะใช้น้อยเนี่ยก็มาเช็คดูถ้ามันไม่ใช่แอปที่เราใช้อยู่ดีโผล่มา ต้องสงสัยเลยพี่นะอันนี้ต้องสงสัยเลยนะอันนี้ต้องสงสัยเลย <laughs> ว่าโดนแล้วพี่โดนแล้วโดนแล้วนะ ถอยกลับมาไปที่แอปอีกรอบหนึ่งเราไปในแอปอีกอันที่น่าเช็คเลยก็คือเรื่องสิทธินี่สิทธิ์เข้าถึงพิเศษของแอปกดเข้าไป ในนี้มันจะเป็นสิทธิ์ในการเข้าถึงของแอปที่เราอนุญาตประเภทแบบ ให้เรา แสดงผลอยู่บนแอปอื่นได้แสดงว่ามันส่องเรามันจะต้องเห็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะต้องส่องพอเวลาเราเห็นแอปอะไรอย่างเงี้ยมันต้องส่องทั้งหมด ถ้าแสดงผลในแอปอื่นได้กดเข้าไปดูแล้วมันโผล่ขึ้นมาในนี้ว่าแอปอะไรอ่ะพิสดารมันมีอนุญาตเนี่ยคุณจะเห็นว่าอนุญาตนะเนี่ยเห็นนะอนุญาตนาฬิกาก็ต้องอนุญาตสิโทรศัพท์ก็ต้องอนุญาตสิไม่ใช่ไปลบทุกอันไม่ใช่พี่ อะไรที่ไม่ได้ใช้สิ อะไรที่ไม่ได้ใช้อ่ะพี่ไม่ได้ใช้อ่ะแล้วมันมาปรากฏเรื่องอนุญาตอยู่ข้างในบางอันมันเนี่ยถูกเห็นไหมบางอันถูกปฏิเสธเนี่ยมันบางอันก็ถูกปฏิเสธข้างล่างมันจะปฏิเสธไปเห็นไหมเนี่ยอะไรที่อนุญาตแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ใช้พี่อันนี้ผมไม่ได้ใช้เลยนาฬิกาโทรศัพท์บริการ Google อันนี้มันอนุญาตอยู่แล้วไม่อนุญาตมันจะใช้ได้ไง เครื่องคิดเลขนะพวกความคิดเห็นก็เปิดอะไรเงี้ยเนี่ยมาส่องดูนะอันนี้เนี่ยถ้าคุณเข้ามาในฟังก์ชันนี้ไม่ได้ อ้าวนี่งานงอกเลยพี่ ในการเข้าถึงพวกที่ผมพูดถึงเนี่ยถ้าคุณเข้าไม่ได้ถอนไม่ได้ลบไม่ได้ เข้าไปการเข้าถึงพิเศษของแอปก็ไม่ได้มันเด้งออก แนะนำให้กดรีเซ็ตคืนค่าโรงงานถ้าคุณกดไม่ได้ มันไม่อนุญาตให้คุณรีเซ็ตค่าคืนค่าโรงงาน มันเข้าไปแล้วเด้งออก แต่คุณต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะพี่นะเวลา <laughs> ถ้าคุณตั้งรหัสอะไรไว้เนี่ยนะมันจะต้องขอการ กรอกรหัสผ่านถ้าคุณเข้ารหัสนะถ้าคุณไม่ได้เข้ารหัสก็แล้วไป ก็ต้อง เปิดอินเทอร์เน็ตให้มันรีเซ็ตคืนค่าโรงงานถ้าคุณมีรหัสถ้าเปิดแล้วเข้าไปรีเซ็ตไม่ได้มันเด้งออกปิดอินเทอร์เน็ตจบเลยพี่ถือว่าพี่จบแล้วจบสิ้นกระบวนการเช็คชัวร์พี่โดนแล้ว ทำอะไรได้บ้าง เหลืออย่างเดียวพี่เหลืออย่างเดียวคือหิ้วเครื่องไปที่ศูนย์บริการค่ายมือถือที่คุณใช้งานเช่น คุณใช้ซัมซุงก็ไปศูนย์ซัมซุงนะไปวีเครื่องใช้ถึงคือเครื่อง vivo ไปศูนย์ vivo ใช้เครื่องวันพัดไปหาศูนย์วันพัดเอ๊ะในประเทศไทยมีไหมเนี่ยสงสัยเลยก็ไม่เคยหาเหมือนกันเครื่องคุณยี่ห้ออะไรก็หาศูนย์เขาอะเอาเครื่องไปที่ศูนย์บอกศูนย์บริการว่าตอนนี้โทรศัพท์มือถือข้าพเจ้าโดนแล้วโดนแล้ว โดนเล่นแล้ว นะก่อนจะไปผมก็แนะนำให้ถอนการติดตั้งแอปแบงก์ออกจากโทรศัพท์ด้วยก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> เอาออกก่อน เอาออกให้หมดเลยแล้วให้เขา reset คืนค่าโรงงานในโทรศัพท์คุณให้มันกลับไปคือล้าง ROM เลยอะพี่นะแล้วก็ลง ROM ใหม่เลยลงใหม่หมดเลยนะมันก็จะกลับมาปลอดภัยเหมือนเดิมยกเว้นคุณมือลั่นอีกอย่านะครับโอ้กรุณาเลยไปดูตั้งแต่ต้นดูใหม่เลยไปดูเริ่มต้นใหม่เลยตั้งแต่ตั้งต้นเลยนะสารตั้งต้น มันเป็นเพราะอะไรมายังไงจนมาถึงจุดที่คุณโดนเนี่ยนะ แล้วก็ไม่ควรทำอีกควรจะรู้ตัวอย่ามาบอกว่าไม่เคยไม่ได้กดอะไรเลยนี่ไม่ได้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 คุณจะต้องรู้ว่า ไปกดอะไรตอนไหนกดอะไรกดยังไงมันอะไรทำให้ต้องกด เมื่อรู้แล้วก็อย่าทำอีกมันก็จะทำให้คุณปลอดภัยแต่อย่าพูดว่าไม่ได้ทำเลยไม่ได้กดอะไรเลยอันนี้แก้ไขอะไรไม่ได้ทำไม ไปล้างต่อให้ไปล้างมาให้สะอาดสะอ้านยังไงก็ตามแต่นะแล้วที่สำคัญต่อให้คุณซื้อเครื่องใหม่ด้วยมันก็มีประโยชน์เพราะคุณก็กดเหมือนเดิมมันก็กลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่วิธีการแก้ไขประเด็นมันอยู่ที่วิธีคุณไปทำให้มันเข้ามา คุณถ้าคุณไม่ทำเครื่องคุณปลอดภัยน่าจะเข้าใจใช่ไหม น่าจะจบ จะรู้ได้ยังไงว่าแอปโจรดูดเงินในมือถืออยู่ในมือถือของคุณก็ประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ